ถึงแล้วตลาด ตลาดอะไร ตลาดคลองสวน 100 ปี
คลองสวนร้อย
ไปครับเราแวะไปดูข้างในกัน
นี้เรามาอยู่ในตลาดกันแล้วนะคะ ทำไมอารมณ์มันเงียบไม่มีคนเลย เรามาเที่ยวผิดวันนั่นเองนะครับแล้ววันนี้เรามาวันพุธกันเราก็ไปดูรอบๆ survey กันก่อน แวะหาที่ถ่ายรูปสวยๆกันก่อนนะครับ
ดู ดูดิยาเอายาพารา ดีค่ะ ซื้อยาหน่อยค่ะ ไหน
พารามีแผงเลือก
ค่ะเอายาพารา
ไทนอนหรือซาร่า
เอาทารินอนก็ได้ อันเดียวค่ะ
5 บาท
ไว้15 บาท
เคยมาเสาร์อาทิตย์ไหมเนี่ย
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยมาเลยใช่ไหม
ต้องมาวันไหนอะคะ
ปกติต้องมาเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์ของขายที่เยอะทุกซุ้มที่คุณเห็นนี่คือจะเต็มหมด
หนูมาวันแบบ
นี่เรามารถจากฝั่งนี้ใช่ไหม
จอดตรงนี้ค่ะ
งั้นลองเดิน survey ดูก่อนได้เลย
เดี๋ยวค่อยมาเสาร์อาทิตย์นะคนจะเยอะนะ
ตามใจดีกว่าเอาแต่เสาร์อาทิตย์เยอะถ้าเดินตรงไปเนี่ยสุดตลาดแล้วเลี้ยวขวาข้ามอีกจังหวัดหนึ่งได้ฉะเชิงเทรา
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้ามาวันหยุดกับของขายที่เยอะเลยที่
โอเค
ใช่ตลาดอย่างที่แต่เปิดเข้าไปเปิดบ้านแต่นี้ก็คงจะเปิดแล้วก็ไหว้ศาสตร์จีนกัน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ จะได้มาใหม่ <laughs> นี่มาไม่ใช่ช่วงวะ
อันนี้วันพุธ
ถ่ายคลิปก็ไม่ได้เนี่ยร้านปิด
ถึงจะปรุงค่ะ
ตรงไหนอะ
ถ่ายรูป
ตรงประตู อ๋อ เพราะว่าวันนี้เขาไหว้ศาสตร์จีนไง
เดี๋ยวเราเดินไปหาที่ถ่ายรูปกันนะคะเพื่อนๆ
ว้า
ถ่ายตรงสะพานไหม
สว่างไป
เนี่ยยืนตรงสะพานไหม
นี่ ทำไมสว่าง ฮะนี่เหรอ
ถ่ายเสื้อเราอะ
เออ
ตรงนี้เลยละกันได้มุมละบนสะพาน แต่ถ้าอยากมาเที่ยวตลาดแนะนำว่ามาเสาร์อาทิตย์ดีกว่า ถ้ามาวัน ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีคนเลย ร้านก็ปิดหมดเลย วันนี้เรามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับ เพราะไม่มีอะไรแล้ว
เออลองดู นี่ ให้ดูวิวบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้เรามาวันพุธ มาผิดวันไปหน่อย บนสะพานนี้
พอแล้วร้อน
หมวยยังไม่ถ่ายไอเลย เดี๋ยว ระวังนะสะพาน โอ้แสงจ้าเหลือเกิน นะคะนี่รอบๆ
เดี๋ยวผมจะลองถ่ายมุมนี้ดูบ้างนะครับดูก็ดูวินเทจสวยดีนะครับ
กลับกันต่อ กลับแล้วจ้ะ เดี๋ยวต้องกลับรีบไปส่งงานตอนนี้แวะเข้ามา แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปส่งงาน ต่อ กลับบ้านจ้ะ
หนูไม่มีตังค์เดี๋ยวเข้าห้องน้ำตรงนี้แหละ5 บาท
5 บาทก็ทำบุญไป
คนละ5 บาท
สรุปก็วันนี้ได้แค่มุมถ่ายรูปนะคะรอบหน้าเอาใหม่กันนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย